อันนี้บ้านผู้ใหญ่นี่ไม่ใช่
อืมบ้านกูเขียวเก่าเลย
บ้านครูเขียว
อืม เนี่ยบ้านนี่หมวย ที่ถามหา
ไหน
หลังนู่นบ้าน ก็หลังเก่าก็ยังอยู่อยู่นั่นแหละ
นี่
หลกลางหมดละอันนี้ยนต์มันมาทำของมัน หลังใหม่
อืมดูต้นกระชูด พักกระชูด
อืม
ตอนนั้นบ้านนาอ่อนนี่
บ้านไม่ถุงเหี่ยวอ่ะ
เออ
อันนี้บ้านนี้เต๋วไอ้นบเลยนี่นะหลังนี่นะ
นี่นี่
อืม
เออมันอยู่นี่นี่
ตก ลานผ้าติดทิ้งหลังเก่า
อืม
แต่เก่าอยู่นั่นจะบ่มีอะไรแหละหลกลางคุพังหมดละ
อ๋อ
อันนี้ก็ของผู้ใหญ่ใหม่ของหยุดหลังฝั่งก็ขายของ
ตอนนั้นบ้านผู้ใหญ่
อืมบ้านผู้ใหญ่ติดธงติดป้ายอยู่
อืม อืม
เดี๋ยวค่อยกลับมาค่อยเดินไปทางนู้น
จ้ะ ทางนี้ ทางวัด
ทางไปวัด อันนี้บ้านยายนอมตะวี
สมัยก่อน อืม
นี่บ้านยายเปีย คุมไม่หอยน่ะ
<laughs> ดูละก็
ลูกของพันอาย
พันเดียวก็ของพี่สำลีเลยบ่มันบ่ใหญ่ของพี่สำลีคือกัน
แต่ก็พันอายดุกก็แท้
ดกแต่ว่าลูกบ่ใหญ่ เออ ทางนั้นไปวัด
ใช้ละถาดจริง ทางเขาวัด
วัดบ้านยาคา
อันนี้บ้านลูกที่บายบ้านมาวิน นี่บ้านยายนอมรถเต็มบ้าน
อืม วัดยาคาเมื่อก่อนก็เดินไปโรงเรียนกัน
อืม ประตูนี่พวกไอ้อิงอยู่เข้ามาถาม
อ๋อ
เขาสื่อช่างสื่ออายมา
อือฮึ
ก็เป็นเจ้าภาพสร้าง
อืม
อันนี้ก็บ้าน
เดินชมหมู่บ้าน
อันนี้ลูกเขยตะปอก
มากับพี่สะใภ้
ลูกตะปอกเขามาอยู่ตรงนี้
อืม
บ้านนี้ขายของขายอาหาร ขายข้าวสาร ขายอาหารงัว
นี่
อืม
เธอที่ว่าวางศิลาฤกษ์โบสถ์ก็ โบสถ์หลังไหน
มีไปบ้านนี้น้ำบวนเนี่ยควาย ก็ต้องได้มา มามือมานี่ ยอดจู่ๆมันก็บอกว่าพระมาวันที่เก็บแต่ว่าพรุ่งนี้นะนะจะเอาไปให้ไปฝากไว้
เดิน เดินไปหาเพื่อน เดินไปหาเพื่อนชื่อลำดวน ต้นกลุ่มด้วยนะดอกกลุ่ม
มา มา เก็บมาวานนี่วันเดียว
เมื่อเช้ามันเอาไปด้วยเก็บ
วันเดียวเมื่อวานนี่
เออ
มาแต่เชียงราย
เมื่อเช้านี้มั้ง
ดำนากัน
เออเขาดำนา
อู้ดู
เนี่ยเขาดำนา
ดำกันอยู่แบบเดิมๆ บรรยากาศอย่างดีเลย
ว่าขนาดดำเนาะ
อืม
บันทิดไว้เลยดินี่
อันนี้เคลียร์ต้นหมานี่
อืม
มันมันเหมือนไอ้จมูกปลาไหล
หมูปลาไหลมีอยู่สวนเองนาโคกสวนมะนาว
อืม
มีเนี่ยนะ
บ้านหลังนี่แหละ
อืม
ที่มีห่านออกมาแหนบขา
อืม
ตอนเดินไปโรงเรียน <laughs> วิ่งหนีแหนบวิ่งหนีห่าน
นี่ก็บ้านบ่มีคนอยู่ปิดไว้ นี่ที่บ้านไอ้คิดน่ะนี่
นี่ ไอชิด
คนนั้นมันมาทำไอ้คนชื่อไอ้ไอ้คิดลูกเท่ากอบทะเลินน่ะนะหมู่เดียวกันก็มีไปใช่นี้
ชิด เอ อจะลืมนาเลยดิ
เออ
ที่เพียวมันว่าเมื่อกี้นี่
อืม
ไอชิด ไออยู่ในห้องเรียนนี่ไงไอจุก
อืม
สองสามแฟนน่ะ
อืม
อีเพียวมันก็ขำ <laughs> แฟนแฟนละกอ
พันดีได้
บ้านใครเนาะ บ้านเขาก็ทำงามๆกัน
เขาก็ทำใหม่มือแต่เด็ก
อืมนี่สี่แยกแยกตรงนี้ที่ตรงไปก็เป็นไปโรงเรียนเนาะ
ใช่ไปโรงเรียนไปบ้านสวง
ตรงไปไปโรงเรียน นี่เป็นแยก อืม นี่ตรงนี้ไอ้เนไอ้นั่นที่ออกมาแหนบขาตลอดเลย จำได้ โอ้
เรามาขายของตรงนี้
อืม โอ้ ถนน อืม
อ๋อมาขายนี่แต่เมื่อไรเจ้าก็ได้
อันนี้ นั่นคือไอ้นั่น จมูกอะไรไปทางไหนนี่
ไปนู่นแหละ
โอ้ไก่ขั้นอีกเลยนี่
อืมนู่นแหละนู่นเห็นป้ายอยู่นู่นแหละ
นั่นนะ
อืม
ฮะ
ฉันนะก็เดินไหลมันเจ็บเอว
สวัสดีจ้า จักกับใครดอก
ลูก น้องตาชาติคนหลา
นี่
จ้า
คือบ่เคยเห็น
อ๋อที่เคยเห็นไงบ่อยู่บ้านเองมาจะยี่สิบปีแล้ววะ
อะไรล่ะ
จ้ากำไรเลยดิ
กำไรที่
น้องชะเอมนี่
จ้ะ
จ้าไปเองเข้ามากลับแล้วตะวันนี่
อันนี้คือใคร
มาเซ็นใบที่ให้น้องกันป่าโอ้ได้ถั่วดกกินเนาะ
อันนี้คือพี่อะไร
ขายอะไรกัน
ต้นอะไรนะ
อายุยี่สิบ
ต้นขจร
โอ้ยอีปอบ
ยี่สิบเจ็ดปีแล้ววะ
ยี่สิบเจ็ดจ้ะ
รุ่นก็ตอมฉันนี่ยังไงอืม แหมดกกินเนาะป่าใครกันนะ
ต้นอังกาบหนู เดินมาเรื่อยๆ จ้า ทักทาย
เป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรมากับพี่นาง พาเดินอืม
นี่เจออะไรบุลูกดอก
ต้นพุ่งดอ
เออพุงดอต้นตีบ
พุ่งดอ อืม
เขาเรียกต้นตีบ
ตีบ
ดอกตีบอ่ะ
โอ้นี่นี่ดอกตีบมันกินดอกได้ไหมหรือยังไง
มันก็ต้นใหญ่มันก็เป็นดอกอะเด็
ดอก
กาสะลองอ่ะน่ะ
อืม
บ้านเองเรียกดอกตีบดอกตีบ
โอ้ อืม
เนี่ยร้านค้าเขารู้ว่าตะกี้ร้าน
อืม
ตอนนี้จะเอาอะไรมาไหวอีกด้วย
เพื่อน
มีใครเราก็ทำ
ถ้าพามาดูสระวัด
เนี่ยดูต้นเก่า
สระวัด
ตอมะม่วงนั่นโคมันงอก ตอมะม่วงที่ใต้
โอ้ต้นโพ โอ้ยลมเย็น สระวัดสมัย
เนี่ยวันวันลอยกระทง
คนก็มาตักน้ำ อืม นี่นี่
อืมยามน้ำเต็มจ้า
มาลอยกระทงตรงนี้นี่ อ๋อ น้ำที่เต็มนี่
น้ำเต็มเลยได้ร้อยปีนี่น้ำมันบกตอนนี้น้ำมันเขาซะ
อืม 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 นั่นวัด สระวัด กลับจากบ้านเพื่อน บรรยากาศในวัดเอสระวัด
เนี่ยเวลาน้ำเต็มซะเขาจะให้มันหล่นลงตรง
ร่มรื่น
ระบาย บนระบาย
นี่
ตอนนี้ท่านไม่ได้เปิดหรอกเพิ่งเปิดวันมีญาติโยมมาหลาย
อืม เดินชมวัดบ้านยาคา นี่โบสถ์โบสถ์อันนี้แหละที่ฉันวางศิลาฤกษ์
อืม
ไอ้ที่ฉันถือขตอกดอกไม้
อืม
ห้าสาว ห้าสาวพรหมจรรย์ในบ้าน
อืม
ในหมู่บ้าน มีฉัน มีลำดวน
อืม
มีหมวย มีนางน้อย ฉันลำดวน หมวยนางน้อย ใครอีกคน
ก็แล้วลืมละ
ใครนะ ปัญญา ไม่ใช่ อืม
เอาไปยังไงมายังไงนะ
อ่ะ
ผม
แปดคนป้าเอมลุงพลตาชาติอาชัยอาเชียนอาชมายอาสำลี
โอ้หลายปานนั้นนี่
แปดคนนี่แหละจ้ะ มาเซ็นให้พี่น้องวาน
นะ
จ้ะ
ครับหมดเลยนี่
กับ
วัด ปลอดเหล้าใช่ไหม ได้ป้ายทองคำเลย นั่นเป็นครัว
จ้า
จ้ายาย ร่มรื่นสงบ สงบดี
บ่ได้บอกให้ถ่ายตรงนั้นตุ่มกาแฟตุ่มนั่น
นี่เนี่ย
ติดติดศาลานี่เองเดินผ่านมาเลย มีตุ่มกาแฟด้วยเวลามีงานก็จะมีคนไปอยู่บนนั้นชงกาแฟแจกญาติโยม
อืม อืม
แก่มาเพลนี่ก็มีละโอวัลตินกาแฟ วันที่พระมาเยอะๆอ่ะ อันนี้เป็นอะไรรู้ไหมธนาคารใต้ดินธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมีเป็นหลุมไว้ทั่วเลย
ไม่เข้าใจ ธนาคารหลุมใต้ดินหลุมที่แปดทำยังไงเนี่ย
อืม นี่หลุมที่หกมันมีกี่หลุมไม่รู้ถ่ายมาเลย
ทำธนาคารน้ำใต้ดินไว้
นี่สวนสวนเนี่ย
เพื่อไม่ให้น้ำท่วม
สวนสมุนไพร อันนี้อ่ะสวนสมุนไพร
อ๋อฮะ จ้ะ สวนสมุนไพรอืม
ว่ายเห็นไหม
ใช่ สวนสมุนไพรสาธิต มีเจ้าโอกดูแลอยู่นั่นโอกเอวโอก นั่น
นี่ของเก็บของ
เดินกลับบ้านแล้วจ้ะ ทางออกที่นี่
ไปตรงนั้นไหมล่ะดูตรงนี้
ไป ก็ลอกกัน ในบริเวณวัดเนี่ย
ตัวยัง
นะ
เห็นไหม
เห็นตัวนั่นนั่นนั่น
ถ่ายเลย
นี่ นั่นนั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่น โอ้ยไวไว นู่น ไหนล่ะ
เออเออ
กระรอกหายไปไหนแล้ว อืมนู่นนู่น โอ้ย นั่นมันเห็ด
เออทำไม
หายไปละ อู้ร่มรื่นมากเลยปลูกกอไผ่ไว้
นี่พามาวัดเองเดี๋ยวนี้ไทย
บริเวณสระวัด
มาจะส่งกันวันนี้ด่วนนะก็เป็นหมูกันนั่งด่วนเออ
อืม นั่น สุดยอดเลย
เออกูก็จะขอมึงเอาไว้ไหมจ๊ะ อืม
เดี๋ยวเดินลัดกลับบ้านไปอีกทางหนึ่ง
เออเรียบร้อยแล้วบุญเจ็ดหมดอ่ะมัน
นี่เป็นซุ้ม ไม้ประดับสวยงาม อืม
บอกว่าได้ถามเราก็กำลังทำคอนเทนต์คอนเทนต์เขาถ่ายรูปลง
ในวัด นะ
เออในเฟซก็ได้ไม่เป็นไร โทรมาเดี๋ยว
สวยงาม ร่มรื่นสงบ สงบดี
บ่ได้บอกให้ถ่ายตรงนั้นตุ่มกาแฟตุ่มนั่น
นี่เนี่ย
ติดติดศาลานี่เองเดินผ่านมาเลย มีตุ่มกาแฟด้วยเวลามีงานก็จะมีคนไปอยู่บนนั้นชงกาแฟแจกญาติโยม
อืม อืม
แก่มาเพลนี่ก็มีละโอวัลตินกาแฟ วันที่พระมาเยอะๆอ่ะ อันนี้เป็นอะไรรู้ไหมธนาคารใต้ดินธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมีเป็นหลุมไว้ทั่วเลย
ไม่เข้าใจ ธนาคารหลุมใต้ดินหลุมที่แปดทำยังไงเนี่ย
อืม นี่หลุมที่หกมันมีกี่หลุมไม่รู้ถ่ายมาเลย โอ้โหหลัง
นี่นี่ยา
อันนี้บานประตาน
โอ้นี่บ้านป้าบ้าน พี่สาวแม่
เออ
นี่บ้านพี่สาวแม่
อืม ถูกไหม
เดินเดินอ้อมอ้อมหมู่บ้าน บ้านพี่สาวแม่แต่ก่อนถนนนี่เป็นลูกรังเป็นถนนธรรมดา บ้านใครนอน อืม เมื่อก่อนก็มา ดูหนัง ดูหนังบ้านนาชาว
อันนี้เป็นเป็นน้ำมันของประชารัฐของบ้านของหมู่บ้าน
โอ้นี่น้ำมันเติมได้เหรอ
น้ำมันกดเหรียญหยอดเหรียญกด
ที่เติมเติม
ก็เขาเขียนโครงการประชารัฐ
โครงการประชารัฐ
ปั๊มน้ำมันชุมชน
เออ
ของหมู่บ้าน
ก็คือกดหยอดตู้
หยอดเหรียญกด
เติมน้ำมันรถ รถยนต์รถอะไรหมดเลย
มอไซค์นี่แหละอืม
สบายเลยมอไซค์ บ้านนาเช่ายังไม่ถึงนี่
นี่หรอ
หลังนี่เนาะ
อืม
นี่แหละที่ร้านแตะกอนเขาขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
จะมากินประจำ
ที่เขาขายอะไรแหละ
มาเป็นเด็กน้อยมากินก๋วยเตี๋ยวเขาเลิกละ เดินลัดซอยมาตรงไหนไม่รู้จำ
นั่นแหละออกห้อง
อืมนี่
อืม
กอกนี่
เดี๋ยวจะนำหลักไปต้อง
ไป
มาที่ร้านค้ามาเป็นแถว มาสองอย่าง เออ
ทำไมฉันจำได้ฉันเห็นหน้าฉันจำได้ในซอยซอยเนี่ยเดินออกมาซื้อ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวทางลัด เด็กน้อยจะเดินซอยนี่แหละ อืม
ซอยนี้เป็นซอยพักบินกระบะลัดมาซอยนี้
อืม
มาซอยนู้นก็ออกมาซอยนี้
อืม กลับบ้านแล้ว
ใครไม่รู้ไหม
เดินกลับบ้านแล้วไหน
เขาเรียกอะไร
ต้น
เขียวเหวย บ้านเองก็มี
นานเช้าเวยนะ
อ่า
ต้นนานเช้าเวย อ๋อ
บ้านยาย
บ้านน้องแม่
หมาเก่า
น้องแม่
บ้านของยายนี่
บ้านยาย ยายกับน้องแม่อยู่ แต่ก่อนเนาะแต่ยายเสียไปแล้ว
อืม
เหงื่อแตก เก็บผักกระถิน
เจ็บแล้วคนชอบกินผัก
บ้านยาย <laughs> เก็บกระถินกัน นี่
เก็บแต่ป่าที่ไปกินเขากลางวันเนาะ
จ้ะ ละลายพริกป่นกินกัน
มาลุมกับบ่ใหญ่พอแกงหน่วยมาลุม มันมันหน่อยโผล่ ยังหน่อย
ยอดอาย อันนี้มันยอดอาย
ไหน
มีดอก
ต้นต้นปอบิดเขาเรียกปอเขียวปอบิดน่ะ
ปอบิด
สมุนไพรเหมือนกันนั่นน่ะ
ต้นปอบิด
มันอยู่โคกอยู่ป่านี่ยาแสนแก้วมาปลูก
อืม อืม
อืม หน่วยมันเป็นเขียวน่ะกำไรเคยเห็นไหม
ยาแตน บ่เคย
เขาขายเป็นสมุนไพร
อืม
ก็บ้านป่าก็มีเก็บไว้หน่วยมันแหงตักแหงเร็ว
อืม
ต้มต้มน้ำมันกินเป็นยา
ต้นปอบิด
เรียกปอบิด
โอ
เนี่ยมันออ้กดอกเดี๋ยวมันก็เป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นพวง ก็บ้านก็มีตัวโกหนึ่ง
โอเค ไปกลับบ้าน
พอ ยอดมะระก็เยอะแยะ
กลับบ้านละ หิ้วของมา ซื้อเสื้อมา กลับบ้านแล้วนี่